ไปต่อกันที่ประเด็นต่างประเทศกันสักหน่อยพลังงานน่าจะเห็นโจทย์ชัดแล้วว่ามีอะไรที่ต้องตามนะคะ
อืม
ส่วนในประเด็นต่างประเทศเองก็มีหลายประเด็นค่ะที่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหรือแม้แต่ทางฝรั่งเศสเองค่ะตอนนี้ต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศเจอความท้าทายหลายด้านนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัวหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะก็มีความไม่พอใจของประชาชนในพื้นที่บางพื้นที่นะคะทำให้เกิดการประท้วงในประเทศแล้วก็มีความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศด้วยโจทย์ใหญ่ๆเหล่านี้ก็กลายเป็นความท้าทายของรัฐบาลในแต่ละประเทศอย่างมากทีเดียวค่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปที่สหรัฐอเมริกากันนะคะมาดูเรื่องของตัวกลุ่ม จี เจ็ด ก่อนดีกว่านะคะตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าสองสิ่งที่เขาเจอก็คือวิกฤตการคลังแล้วก็ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองนะคะตอนนี้กลายเป็นที่สนใจของหลายประเทศทั่วโลกเพราะว่าเขาถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในเชิงของเศรษฐกิจโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสญี่ปุ่นแล้วก็สหราชอาณาจักรเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนสหรัฐอเมริกานะคะความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับสภาคองเกรสเรื่องของงบประมาณตอนนี้ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นทรัมป์ยังเดินหน้าปลดพนักงานรัฐบาลกลางแทนการพักงานชั่วคราวตามที่เคยขู่ไว้สหภาพแรงงานล่าสุดเองก็เป็นตัวแทนของพนักงานฝั่งรัฐบาลหลายแสนคนนะคะไปยื่นคำร้องต่อศาลและบอกให้ศาลเนี่ยสั่งห้ามการเลิกจ้างหมู่ล่วงหน้านะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการชัตดาวน์ของหน่วยงานรัฐบาลกลางตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐหลายชุดนั้นถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกับตัวเลขการจ้างงานค่ะปกตินะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในต้นสัปดาห์แรกของแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องทราบและว่าตัวเลขของการจ้างงานเดือนก่อนหน้าเป็นอย่างไรแต่ว่ากลายเป็นว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเลขของตลาดแรงงานเดือนกันยายนเป็นอย่างไรเพราะว่ามีการชัตดาวน์ไปในส่วนของรัฐบาลกลาง ทำให้ตลาดเองก็ต้องไปอาศัยข้อมูลจากภาคเอกชนนะคะซึ่งก็สะท้อนว่าตอนนี้ตลาดแรงงานยังคงอ่อนแอโดยนักลงทุนก็จับตาด้วยผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะคะซึ่งก็จะมีเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ช่วงกลางสัปดาห์ว่าจะมีสัญญาณที่กรรมการเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยนโยบายอีกหรือเปล่าหลังจากที่เดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่งประกาศลดดอกเบี้ยไปนั่นคือในฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะข้ามไปที่ฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างนะคะตอนนี้ก็เร่งจัดทำงบประมาณใหม่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงวิกฤตการคลังโดยประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงนะคะเพิ่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะก็คือเซบาสเตียนเลโคโนแล้วก็ทางด้านของเรนันเลสคูนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันอาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลชุดใหม่นี้ต้องผลักดันร่างงบประมาณปี สองพ พันยี่สิบหก ให้ผ่านสภาให้ได้ ทั้งที่ไม่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แปลว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นความท้าทายอย่างมากทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านของญี่ปุ่นเองนะคะ ทางด้านซานาเอะทาคาอิจินะคะ เพิ่งจะชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค แอล ดี พี ไปเมื่อวันเสาร์ เธอเองเตรียมขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น แต่ต้องรับมือกับหนี้สาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันส่วนทางด้านของสหราชอาณาจักรนะคะ รัฐมนตรีคลังค่ะ ราเชล ริเวสนะคะกำลังเร่งจัดทำงบประมาณใหม่ ที่จะเปิดเผยในเดือนพฤศจิกายน ท่ามกลางแรงกดดันจากนักลงทุน ที่ก็กังวลต่อระดับหนี้สาธารณะของประเทศ ส่วนสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เอส แอนด์ พี Global Ratings ก็เตรียมประกาศประเมินสถานะการคลังของอังกฤษใหม่ในวันศุกร์นี้ด้วยท่ามกลางปัญหาของประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ อิตาลีค่ะ กลับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีแนวโน้มทางการคลังดีขึ้น หนึ่งในไม่กี่ประเทศเลยนะคะ ล่าสุดอิตาลีกำลังจะหลุดพ้นรายชื่อประเทศที่มีการขาดดุลเกินขอบเขตของสหภาพยุโรป แล้วก็เพิ่งจะได้รับการปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือจาก Fitch Rating เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดส่วนทางด้านของการประชุมรัฐมนตรีคลังสหภาพยุโรปในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ ก็มีวาระสำคัญคือเรื่องการจัดสรรงบประมาณหลายปีของสหภาพนะคะ ซึ่งคาดว่าจะกลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งระหว่างประเทศสมาชิก ภาพรวมสะท้อนเลยค่ะว่าความแตกแยกทางการเมืองกำลังบั่นทอนศักยภาพของเศรษฐกิจยุโรป เพราะว่าตอนนี้แต่ละประเทศนั้นเผชิญกับภาระหนี้ที่สูงเหลือเกิน คริสติน ลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี เองนะคะ จะขึ้น ให้ถ้อยแถลงต่อสภายุโรปในวันจันทร์ ชี้แจงแนวทางนโยบายท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่กลับมาสูงที่สุดในรอบ ห้า เดือน ขณะที่วันพฤหัสบดีนี้นะคะ ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ก็จะเผยแพร่รายงานเบื้องหลังการประชุมนโยบายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนด้วยนั่นคือซีกโลกฝั่งตะวันตกนะคะ ทั้งยุโรปแล้วก็ในฝั่งของอเมริกา ตัดภาพกลับมาฝั่งเอเชียค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะ สัปดาห์นี้คาดว่าจะมี สาม ธนาคารกลางด้วยกันค่ะ ที่น่าจะประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หนึ่งก็คือธนาคารกลางนิวซีแลนด์ค่ะ น่าจะเริ่มต้นก่อนในวันพุธนี้ นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์นะคะว่าอาจจะมีทั้งลดดอกเบี้ยแล้วก็ลดมากลดน้อยต่างกัน บางก็บอกว่าลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บางก็บอกว่าอาจจะลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ้านเราค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ หรือ Bank of Thailand ก็จะมีการประชุมเช่นกัน และคาดว่าจะมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะคะ หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเงินเฟ้อลดลงติดต่อกัน หก เดือน และรัฐบาลเองก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับตัวค่าเงินบาทที่แข็งค่าเกินไป แล้วก็แน่นอนนะคะว่านี่จะเป็นการประชุมนัดแรกของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่คุณวิทัยรัตนากรด้วยส่วนธนาคารกลางฟิลิปปินส์ค่ะ คาดกันว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ย กู้ยืมเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อาจจะไปลดดอกเบี้ยเงินฝากลงค่ะ จาก สี่จุดห้า เหลือ สี่ จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าตอนนี้หลายประเทศกำลังเผชิญกับ debt trap นะคะหรือว่ากับดักหนี้ รัฐบาลเองก็ต้องพิจารณานะคะว่าจะเลือกลดหนี้ด้วยมาตรการรัดเข็มขัด แต่นั่นก็จะเสี่ยงทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว แต่ว่าถ้าจะไปเพิ่มหนี้นะคะเพื่อซื้อเวลาเพื่อรักษาความนิยมทางการเมือง ก็อาจจะส่งผลให้เกิดผลกระทบในระยะกลางยาวเช่นกัน นักวิเคราะห์หลายฝ่ายก็เลยเตือนนะคะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่ประเด็นทางเศรษฐกิจเท่านั้นและมันมีประเด็นเรื่องของหนี้สาธารณะของแต่ละประเทศที่สูง แล้วก็มีเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองด้วยนะคะที่กำลังบั่นทอนตลาดพันธบัตรโดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้วที่กำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้านทีเดียวค่ะ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ